ทวงแล้วอะ
เอาโอเคครับเราอยู่กันต่อที่ยกสองของหัวร้อนไฟเตอร์เกมลงทัน ซีรีส์ใหม่เนี่ย
ใจเย็นครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหัวร้อนอย่าเพิ่งหัวร้อน
มันคือมันคือเออช่างมันเถอะ
คืออะไรวะ
ช่างมันเถอะ
เฮ้ย คุณชนะรัวๆคุณก็พูดได้แหม
ก็ใช่ไง
อ่ะครับผม
แต่หยุดพูดมากแค่นี้ก็ดีคนเขามันใจกันรอบวงกันเนี่ย
เฮ้ย เรามีประเด็นไง เราคุยได้หมดอะ
อ้าวก็ใช่ไงก็คุณโดนผมอัดคีโป้งเดียวอ่ะเกรดสองไปหกแดมเลยอ่ะ
แม่งเล่นกู โอ้โหไม่ได้ตอบโต้อะไรเลย
ตีครับ
ขอสองลูกไงเอาไปเลยคีคี
เดี๋ยว เดี๋ยว เลิกยุ่งกับเรื่องเราแล้วดูของเขา
อ่าตีแวน
โอเคไลฟ์แล้ว
หลายหมื่นหมื่นห้าครับ
ปล่อยครับ
หืมโมอ่ะ trigger ลง dam ตลอด
ผมชักเริ่มสงสัยแล้วครูวัดใส่ trigger ไว้บ้างก่อน
ไม่ได้ยิวอ๋อ
เอ้ยไม่ใช่สิเมื่อกี้ได้นี่
โอเคเอาไป
ชัก
งงงงง
ไปเฮ้ยสมองโอ้
ฮิวให้ผมก็ได้นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ชักเริ่มสงสัยแล้วว่าครูวัดใส่ trigger ไว้หรือเปล่ารู้สึกเหมือนไม่ค่อยออก
เอาฮิวเหรอ เอา ฮิวฮิวถุย เดี๋ยวกูวัดครับถามหน่อย ใส่ trigger ไหม deck ไม่มีผิดพลาดใช่ไหมครับ
รู้สึกเหมือนไม่ค่อยออก
เออนั่นสิ
อาจจะใส่เกินสิบหก
สิบหกโอจากกันเลยแหละ
คิวครับ
ร้ายกาจ
ลงมาบาร์หนึ่ง
ลุงไม้หากินเลยมุกนี้
ปูบอร์ดอย่างเร็ว
เฮ้ยไม่กลัวแวนแวนครูวัดเขายืนหมื่น
เดี๋ยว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 โชว์ โชว์กล้อง โชว์กล้อง
โอ้มานี่ให้ดูแค่นี้
โอ้โหสุดยอด
ปั๊บปั๊บปั๊ม
เอาไม่ใช่แล้วกันครับ
เอางั้นเลยนะ
เอางั้นแหละ
รู้สึกเสียดายของไงไม่รู้
ตีแล้ว
เปอร์ซี่
โอ้
ตีครับ
ว้าวสวยเลยหมื่นหก
สิบหกครับ
บูโน่ไม่เห็นพลังไม่บวก
การหมื่น
กับหมื่น
เยี่ย
เอ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
เอาละมาแล้วเว้ยเฮ้ ย
ท่าใหญ่ standby
เอาขึ้น
นิดหนึ่งนิดหนึ่งยังอยู่ใน main phase ยังเลือกได้
ปล่อยครับปล่อยครับ
เอาตีสดเลย
ขี้แหวก
มาแล้วสามขี
ทางแวนดอร์
โอ้โหอยากจะได้อะ โอ้โห
โอ้เดี๋ยว
เลี้ยง trigger ไปเนี่ยคุณ
อะไรเนี่ยพี่
พี่ปั้นพี่เลี้ยง trigger ตอน Legion เข้าไปใช่ไหม
ใช่แหละ ไอ้กฎกฎใหม่เขาบอกห้ามทำมะนี่
อ่า
เขาบอกให้ทำในสภาพคว่ำเท่านั้นอย่าไม่ไม่ใช่ว่าเห็น trigger ติดกันแล้วเรียงทำไม่ได้
อาจจะเวลาหยิบจากดอกมันก็เห็นหน้าอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่เวลาเวลาเวลาหา mate เสร็จได้ป่ะเวลาเราจะสลับอะเราต้องคว่ำ
อ๋อ
พลังข้างรอ
แบบอย่างสมมติอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ดู อย่างแบบนี้ใช่ป่ะแต่สมมติเราเก็บคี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 อย่างงี้ป่ะแล้วเราไปเห็นในเนี่ยมัน
เออ
trigger มันติดกันใช่ไหมเราก็จะแยกอย่างเงี้ยไม่ได้
อ๋ออันนี้เข้าใจ
ปึ๊บเราหา mate เสร็จใช่ป่ะแล้วเอาไอ้เนี่ยเราต้องคว่ำแล้วก็เสียบเข้าไปเท่านั้น
อ๋อเขาให้เสียบอย่างเดียว
ใช่
แล้วก็แบบเอา trigger จาก drop ไปเก็บ Legion แล้วแบบเปิด deck ขึ้นมา แล้วก็เสียบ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 อะ
ไม่ได้
ให้มันติดกันไม่ได้
แบบนั้นก็ไม่ได้
แปดพัน คือต้อง random ดวงเอาอย่างเดียวคือเปิดแล้วเก็บเก็บเก็บแล้วค่อย
แต่ต้อง
เปิดแล้วสับสับแล้วเสียบแล้วสับมาได้
เปิดหา
พีทีครับ
โอ้
เดี๋ยว พี จี สามใบเลยเหรอ
เดี๋ยว พี จี ถ้าไม่มีดอด้วย
เออ
ก็เนี่ยจะเอา
อาจารย์อาจารย์อาจารย์
อ๋อคือการ์ดห้าพัน
เพราะตามเพราะตามกฎมาบอกว่ากาดเกินได้ไง
ใช่การ์ดห้าพันแล้วก็ พี จี
ฮิว โอ้ย trigger ครูวัดมาแล้ว
เราบ่นอยู่ครูวัดว่าใส่ trigger ไหม
ไม่น่าบ่นเลย
ออกรัวๆเลยทีนี้
รัวเลย แต่พี่ปั้นก็ออกโมใช่ย่อย
ลีเจียนครับ
โดนสามคีได้ดอได้ฮิว
โชว์ให้คู่แข่งดูด้วยครับ
ลีเจียน
เรียงไม่ได้นะพี่สับอย่างเดียวจะรีบเขาสวยอ่ะจะขโมยหลายทีแล้วเนี่ย
อันไหน
นี่อ่ะ
ไอที่เป็นลูกอีไข่ใช่ปะ
ไม่เนี่ยอีนี่เนี่ย
หอเนี่ย
โอเคแล้วมั้งพี่โอ้โหขอบคุณมาก
สองสาม สี่ เช็ค โอ้ยังได้อยู่ยังได้อยู่
หมื่นหนึ่งครับ
เฮ้ย จับโปเกมอนแบบ จับโปเกมอนแบบ
มีเหรอ
ฮิว trigger ครับพลัง van
ไม่รู้กำลังเข้าไปดู
มีแวนครับ
อะไรวะ สามหมื่น
ไม่ไม่ถึงนี่
ถึงดิ van ตีสองหมื่นสอง
สองหมื่นสองบวกห้าพันไม่ใช่
บวกห้าพันบวกสามพันจากเห็นจากเห็นลงอีกสามหมื่นครับ พี จี คีพลังใคร อ่ะ
คิวครับ
โม อะไรวะ
จบครับ
ปล่อยกันหมดเลย
เอาผ่านเลย
ยังไม่เหลือแล้ว
เอาผ่านเลยเหรอ
บอลยังไม่มีเลย
เสียดายของวะ
อยู่ไหน
เอาแล้วเอากลัวเบรกไลท์
กลัวสิ
กลัวไงกลัวโดน
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
กลัวโดนไงโดนทีตายเลยนะ
เรียกกัน แปดแปด
สิบแปดแวน
สิบเอ็ดแบนขอห้าพัน
เฮ้ย
นี่ไงคีแวนพลังข้าง
ไอ้นี่เหรอ
เฮ้ย หมื่นห้าเลยอ่ะ อ๋อ ปกติหมื่นห้านะ หมื่นห้าเลยนะ
หมื่นห้า
ฝากฝากบรรยายด้วยนะเฮ้ยเดี๋ยวผมมานะครับไป
เออ พี่กาดห้าพันเอาไม่อยู่นะ
เดี๋ยวผมมานะไปจับโปเกมอนก่อน
จ้าจ้าไปเลยไอ้โปเกมอนเทรนเนอร์
แล้วตีข้าง
สุดท้ายต้องตีอยู่ดี สองเจ็ดครับ โนบิการ์ด โอ้ย หมื่นหก
จบครับ
ถึงช่วงเวลาแห่งการลุ้นระทึก เบรกไลท์ครับ ซิกเมตต่อด้วยโดนแล้วชุดใหญ่
ถ้านี่โดนเตะการ์ดนี่คือหายหมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่ใช่มัน
ปลิว เพราะตัวน้ำมันพอลงแล้วถ้าเกิดโดนทำลายมันก็ถือว่าไอ้นี่ไม่มีการ์ดแล้ว ก็หายรวดเหมือนกัน ลีเจียน ตอนนี้แวนเช็คสาม ทำลายการ์ดหนึ่งใบ skill ลีเจียนอีกถ้าเช็คเจอเกรดสามคว่ำหนึ่งแล้วยิงการ์ดอีกใบใช่ไหมครับ กี่คิสามคิ
สองที
สองที
บวกจากเบรกด้วยนะ
สาม ใช่ครับสาม
โอ้โหโดนทีหน้ามืดแน่
เท่าไหร่ครับ
โดนทีเลิกหวังฮิวได้เลยลีเจียนกันสองหมื่นสอง บวก breakride เป็นสามหมื่นสอง
สองสามหมื่นสี่สามหมื่นเก้าครับ
สามสี่ เก้าโอ้แรงมาก โอ้เท่าไรแล้วเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าสองหมื่นห้าห้าหมื่นหกหมื่นหกหมื่นห้า บวกบวกหมื่นหนึ่งเป็นหกหมื่นห้าเป็นอ่าเจ็ดหมื่นหก ครูวัดตีเท่าไหร่วะ
สามหมื่นเก้า
สามหมื่นเก้ากับเจ็ดหมื่นหก
เผื่อเขาเตะ
แปดหมื่นหนึ่ง
อ่ะ
เตะใบนี้
แต่ใบนี้หาย
เตะใบนี้หายหมดป่ะเพราะใบนี้คือค่าคือที่จ่ายใช่ป่ะครับคอสคือใบนี้แล้ว
ใช่ ใช่ครับ มันเหมือนพีจีอะ
คือสามใบเดียวเตะใช่ไหมครับ
ครับ
ไม่แน่ใจว่าไม่แน่ใจว่าพอเสร็จแล้วการ์ดมันจะลดลงห้าพันหรือเปล่านะ เพราะเรียกการ์ดมันไม่อยู่ตรงนี้แล้ว
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวใช่ปะ
ก็ใช้ใช้ก่อน
ตามใบนี้ตามใบนี้บวกห้าพัน
โอเค
เป็น
โอเค
ถ้าเตะออกจะเหลือ
ก็เหลือ
ลบไปสองหมื่นห้าครับ
ตอนนี้เท่าไหร่
แปดหมื่น
จากแปดหมื่นจากแปดหมื่นหนึ่งใช่ปะวะ
อันนี้หมื่นห้าหมื่นห้าหมื่น
ห้าหมื่น
ห้าหมื่น
สองใบเป็นห้าหมื่น สองใบนี้เป็นห้าหมื่น ใบนี้เป็นหกหมื่น
เจ็ด
เจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่น
แปดหมื่นหนึ่ง เพราะแวนยืมหมื่นหนึ่ง เช็ค ขีพลังใครครับ ข้าง อีกใบหนึ่งขีพลังข้างโอ้ยโอ้ยเสียววูบเสียววูบ
สองแปด
แต่ข้างสามขีเหมือนกันนะครับสองแปดสามขี
แวนเลยครับ
อุ้ยหนักหน่วงหนักหน่วงสองแปดครับ
สองหมื่นแปด
สองแปด
ขออย่างน้อยสามขออย่างน้อยสามหมื่น
ปล่อย หนึ่งใบสองใบโอ้ยแพ้แล้วจบไปอีกตาหนึ่งนะครับกับยกที่สองเดี๋ยวมาชมกันต่อครับสักครู่หนึ่งยกที่สาม
เอาแล้วโปรโมเตอร์